น้องสาว พี่ไม่คิดเลย ว่ากลางป่ากลางดงแบบนี้ จะมีสาวงามอย่างเจ้าอยู่ด้วย ถ้าหากว่าเจ้า ไปอยู่ในเรือนของพี่จมื่นวัยวรนาถ พี่จะยกย่องเจ้าเหนือทาสีทาสา และรับรองได้ ไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใด พี่จะหามาให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่รังเกียจ ไปอยู่ในเรือนของพี่เถอะนะ โถ แม่คุณของพี่
โถ พ่อคุณของแม่
เอ๊ะ อะไร ผีอำ เอาไงอะ อำว่าเป็นลูก
เจ้าคงจะเขินอาย จนไม่รู้ว่า จะตอบโต้พี่อย่างไรใช่ไหม พี่เข้าใจ เจ้าคงไม่ได้พบเจอใครแบบนี้ เพราะว่าเจ้าอยู่กลางป่า แต่พี่สัญญา ถ้าหากว่าเจ้าเข้าไปอยู่ในเรือนของพี่ ขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่าง พี่จะหมื่นวัยวรนาถ จะเป็นคนสอนให้กับเจ้าเองนะ ไปอยู่ในเรือนของพี่แต่แน่
อย่านะเอาไว้
แน่อะไรอ่ะ ผีผลัก เขาผลักตัวกัน
เมื่อสักครู่นี้ ถ้าหากว่าเราได้ยินไม่ผิด เจ้าพูดกับเรา เรียกเราว่าอไว เราเพิ่งจะพบเจอกัน และเราทั้งสองคนก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นกันมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าอย่าพูดคำนี้ ให้ข้าจมื่นวัยวรนาถได้ยินอีก เพราะว่าคนที่จะเรียกข้าว่าอไว มีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคุณแม่วันทอง เจ้ายังเป็นสาว บางคำ เจ้าไม่สมควรพูด แต่ไม่เป็นไร พี่จะไม่โกรธเจ้า ถ้าหากว่า เจ้าให้พี่ได้หอมแก้มเจ้า และพี่จะให้อภัย พี่จะหายโกรธนะ
หยุดนะ ออกไป เอ้ยครานนั้นน้องเปรตสุริกายแยบคายเธอดีไม่มี สอง เห็นลูกชาย ลดเลี้ยวเที่ยว ขนอง นางแพ้เสียง ที่กอง พนม ไพร ร้องว่าไว้ไว้ พระไวย ลูกมาดูถูกแม่เล็ก ก็เป็น ได้ ลูกหลัง ลูกหน้า และว่าไป แม่ ใส คือเป็น ซึ่ง มัน ดา แม่คือ วันทอง ที่ต้องโทษ พระองค์โกรธ ตรัสใช้ ให้ไปฆ่า ตายไป ใจ ผูก ด้วยลูกยา แม่มา หวังจะบอก ซึ่งร้ายดี เอาไว้ อา ซึ่งตัวเจ้า จะไปทำ ศึกนี้ คงจะยัง ดับเป็นผี ศึกร้ายหนักหนา สง่ามี จงรอรี อย่าหอม เข้าหักคาน ว่า นางสูญหาย ไม่ตามเพ กลับเป็นเปรตสูงเยี่ยม เทียมสวรรค์ วันทองกลายร่างกลับเอ้ยเคยวับพลันถูกกางกัน ขัดขวาง ทางพระไวย